จิ้งจกลอกคราบครับจิ้งจกลอกคราบ ช่วยดูทีนะครับ ว่าคืออะไร ทำไมเขาถึงต้องลอกคราบ ผมเดินผ่านมาพอดีพอเห็นต้นมะม่วงต้นนี้คือทำไมมีขวดน้ำแดงตั้งอยู่ ก็ไปพบกับจิ้งจกกำลังลอกคราบอยู่พอดีครับ ครับดูสิครับผมก็ไม่เคยเห็นนะครับพี่น้อง ช่วยกันดูนะครับคือก็ก็ลอกคราบครับ ก็จะเป็นอะไรเอ่ยลอกคราบเพื่อเป็นอะไรเอ่ย อืมเอาไปไปไหนแล้วลูกไปไหนลูก เราจะลอกคราบเป็นอะไรครับลูก จะลอกคราบเป็นจิ้งจกยักษ์หรือเปล่า อ๋อเขากินคราบที่ ลอกออกมาด้วยนะครับผม อืมจิ้งจกลอกคราบครับ อืมผมไม่เคยเห็นนะครับ นี่คือปรากฏการณ์ ของจิ้งจกลอกคราบ เขาจะบ่งบอกถึงอะไร ผู้รู้กรุณาแจ้งด้วยนะครับ จิ้งจกลอกคราบ อืม จิ้งจกลอกคราบครับ อืมไหนครับ ไม่เคยเห็นมันไม่เคยเห็นเหมือนกัน <laughs> จิ้งจกลอกคราบแปลกดีเหมือนกัน
มันไม่ขยับเลยใช่ไหม
ขยับอยู่ครับม้วนเขาก็ม้วนเมื่อกี้ม้วนขึ้นแล้วเขาก็กินคราบของเขาอ่ะ
อ๋อ
กระดิกหางนะครับจิ้งจก ผู้รู้ช่วยตีเป็นเลขด้วยนะครับ หางเดียวแต่ก็กระดิกหน้าดูเหมือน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 จะกระดิกให้ให้คราบเขาฉีกออก เดินมาพอดีครับเจอต้นมะม่วงก็ส่องดูว่าทำไมต้นนี้ มี สิ่งที่ไม่คาดคิดครับมีน้ำแดงมาไหว้ไว้ แสดงว่าจิ้งจกให้โชคนะครับ
มองดูภาพมันออก
ใช่ใช่เมื่อกี้เมื่อกี้หลุดอยู่แค่หัวตอนนี้ออกมาออกมาเยอะมาก
แปลก
มันแปลกครับมันแปลก แปลกดีนะครับ ใกล้ๆครับเริ่มไม่กลัวแล้วครับเพราะว่าผมดูอยู่นานมาก เขาเริ่มไม่กลัวแล้ว จบลอกคราบครับพี่น้อง ดูซิว่าเลขอะไรเออ ผู้รู้ผู้รู้ ครับ ท้ายคลิปนี้ ขอผู้รู้ ช่วยดูนะครับช่วยตีเป็นเลขด้วย จิ้งจกลอกคราบ อ่าครับช่วงมีการขยับให้เหมือนถูกับกิ่งไม้เปลือกไม้เพื่อให้ ให้คราบเขาลอกออกมานะครับ แล้วเขาก็จะกินคราบของเขาเอง อืมดูครับ จิ้งจกลอกคราบครับ ก็พยายามขยับเขยื้อนเพื่อให้ให้ผิวหนังหรือคราบเขาถูกับ เปลือกไม้ครับ ดูปฏิกิริยาเขาทำ อืม คุณก็ช่วยดึง ดึงออกจากเท้าจากขาของเขา ดึงครับดึง แล้วก็กลิ่นเข้าไป ดูนะ จกลอกคราบ ถอดรองเท้าครับถอดรองเท้าถอดรองเท้า ถอดรองเท้า จิ้งจกลอกคราบ อืม จากถอดรองเท้าครับดูปฏิกิริยาที่เขาทำเขาก็จะเดิน
เดินเลย
ถู ถูเปลือกไม้เพื่อให้เพื่อให้ผิวหนังเขาลอกแล้วเขาก็เขาก็กินเข้าไปเลย
อ้าวแล้วปารู้ได้ไงว่าเขา
แล้วก็ดูอยู่ครับผม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเขาก็กำลังจะปีนดึงคราบเขาออกครับผม อยากดึงก็ดึงกินเข้าไปครับที่เหลือ เขาก็ช่วยแบบ คงจะรัดตัวเขาอยู่เนาะ อืมดูครับดูครับอ่าดูพี่น้องดูดึงครับดึง อ่าดึงเดี๋ยวจะหลุดแล้วจะหลุดแล้วอีกนิดเดียวเจ้าเดียวลูก อีกนิดเดียวเอากินแล้วก็ก็ดึงออก เขาก็กินของเขาไปเลย อืม
ทุกวันผม ที่ตามไป ผมที่อยู่ที่ซื้อเลย นะ บ้านบ้านของอยู่
จิ้งจกลอกคราบครับผม
ไม่มีเหรอ
ลอกคราบ ผู้รู้ผู้รู้ช่วยบอกด้วย
ตั้ง
อืมก็พยายามจะเดินถูหลุดแล้วก็หลุดมาเยอะมากเลย
ตั้งใจ ตั้ง
นะเขาก็จะกินของเขาไปเลย
นะ
อืมเดี๋ยวช่วยดึงด้วยครับดึงให้หลุดออกจากตัวเอง
ตั้ง ยัง ไม่
ลอกคราบแล้วส่วนที่เหลือก็จะจะกินเข้าไปเลย อืม จิ้งจก ถอดถุงเท้าถอดถุงเท้าเหมือนถอดถุงเท้า
ส่วนที่ที่
ถอดถุงเท้าถอดถุงเท้า
ไปดู
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวถุงเท้าด้านขวาจะหลุดแล้ว นิดเดียวครับนิดเดียวนิดเดียว
น้ำตก คือ มันก็เป็น
อืม
ฝรั่ง
ก็คงเป็นปฏิกิริยาเหมือนให้ให้ให้ผิวหนังมาถูกลม ก็แห้งก็ไปช่วยดึง ออกง่ายๆดูฮะดูดูฮะดูฮะ
อยู่ในวัน
อืม จะหลุดแล้วจะหลุดแล้วครับหลุดแล้วหลุดแล้ว พอข้างนี้หลุดหมดก็ไปข้างนู้นต่อ
ออกไป แล้วแต่ว่า
เป็นกำลังใจสุดเรียบร้อยครับ แต่น้องก็คงหันไปด้านโน้น
มันคือมันมีโรงเรียน
นะ ดูดูเขาก็จะเปิดที่ถูกิ่งไม้เปลือกไม้
คือเราเราข้างนอก เรา มันว่า ไปอ่ะเรา
อ่าเดี๋ยวมาด้านนี้นะครับดึงอู้รู้ข้างนี้หลุดง่ายครับข้างนี้หลุดง่ายมากเลย
ว่า
ดึงดึงครับดึงดึง อึบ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  ผมก็ลุ้นเอาใจช่วยครับ ลุ้นกำลังใจช่วยครับ
ต้องออกไปอยู่ อาคาร
อืมเอออีกนิดเดียว จิ้งจกลอกคราบอืม
เราเรียน
เขาก็ลอกคราบแล้วเขาก็กิน
เรียนเดิน
กินเข้าไปครับลอกคราบ
ได้เป็นประสบการณ์ชีวิตที่แบบ
อืมเหลือแค่หางครับเหลือแค่หาง
ปกติ
จะดูดิจะจ้องหางนี่จะออกยังไง อ๋อพยายามจะเดินพยายามจะเดินให้ให้ให้ ให้ถูและให้ลอก
แล้วก็เอา
อืมอย่างแรกเขาก็กลัวผมนะแต่ไปมาก็เหมือนจะสนิทกันละ เริ่มไม่ไม่กระดุกกระดิกละ
ตู้
หรือไม่ก็
มาตรวจเวลา
ไม่เห็นเรา
แต่ว่าเราต้องไป
อืม อีกนิดนึงอีกนิดนึง น้องก็ใช้เวลาครับรอเวลานิดนึง
ตีสอง
เหลือแค่หาง
ตีสี่
คงจะเป็นขั้นตอนที่ ลอกยากนิดนึง เอาละฮะเริ่มมาละเริ่มมาละ เขาจะเริ่มวนมาที่ เก็บรายละเอียดที่ขาตัวเองก่อน อืมโอ้ยังมีติดนิดนิดหน่อยๆอืมเขาก็จะเล็ม
ตกลง นะครับ
เก็บเล็มลิ้มเลียของเขาออกไป
อืม
อืมเหลือแค่หางเหลือแค่หาง
ก็งงอยู่
อืมดูครับดูลุ้นกันต่อไป ว่าเขาจะทำอะไรต่อ
ที่สอง
อืม
ที่บ้าน อยู่พยาร่าง อยู่เรื่องตัว มันจริง ไม่ได้
วกไปที่หางแล้ววกไปที่หางค่อยๆดึงอ๋อตกใจ มีเห็นเงาคนเดินเข้ามาผ่านเข้ามาก็ตกใจ นิดเดียวนิดเดียว
พยาขึ้นมาขึ้นมา
นิดเดียวนิดเดียวอย่าหลุดแล้ว
ที่บ้าน พยาได้
หลุดแล้วครับนิดเดียวครับลุ้นลุ้นลุ้นว่าเขาจะทำไงต่อ วิธีลอกหางของเขา
สองตัว
ต้นไม้ต้นนี้ก็แปลกๆผมก็มาดูเพราะว่าไม่ไม่ สงสัยเขามาดูนายเพราะว่า ไม่
อีกแล้วมาอีกแล้ว
มีน้ำแดง ห้าขวดครับมาไหว้ที่โคนต้น ผมก็มาดูว่าจะเออจะเป็นเลขหรือเป็นอะไรหรืออะไรสักอย่างสงสัย ก็ไม่เจอจิ้งจกกำลังลอกคราบ ยังไม่ออกครับใช้เวลานิดนึง
ว่า ของมาไหว้จอมปลวกนี่แหละแดงเลย ขอขอเลขขอหวยไม่อยู่ มันทำกล้องไม่ได้
คงจะไปยากคงจะยาก ใช้เวลา
ได้
อะไรนี่เลยเหรออ๋อมันกัดแล้วมันกัดออกแล้ว
อ่ามันกัดกันเขาจะลอกค่อยๆดึงครับเขาลอก
เยี่ยมจะลอกจริงเหรอ
ลอกดึงครับ
มันกัดออก
ลอก ลอก อ่ากัดออกแล้วเขากินไปเลยนะ
ลอก
อ๋อกินคาบมัน
เนี่ยกินกินข้าวเข้าไปเลย อืมเดี๋ยวเดี๋ยว
แบ่งกูหน่อยดิ
อื้อหือ
อืมเนี่ยเขากำลัง
แบ่งหน่อยได้ไหม
ก็ถามว่าผู้รู้ผู้รู้ก็หมายหมายถึงอะไรหมายถึงอะไรว่าเขาทำอะไรอยู่
เออเออลอกแล้วลอกแล้วลอกมาแล้วลอกมาแล้ว
พี่รู้เปล่าว่าไอ้ไอ้คาบจิ้งจกเนี่ย
ลอกมาแล้วลอกมาแล้ว
อืม
ถ้าเอาไปทำยามมันจะอายุวัฒนะเลยนะ
อะไรเอาอะไรไปทำนะ
อันยะ
แข็งไม่มีวัน
อ๋อ
เอาอะไรไปทำนะ
ลง อายุวัฒนะ
เอาอะไรไปทำ
อายุวัฒนะ
ไอ้ที่ลอกคราบมันเนี่ย
โอ้ปุ๊บ
คาบมันเนี่ยเหรอเฮ้ยเยี่ยมลอกจริงว่ะ
หลุดแล้วหลุดแล้วแล้ว ไม่เขาไม่ให้ไงเขากินไปเลยไง
มันกินแล้วมันจะสามารถกลายร่างได้หลายแบบนะ
เฮ้ยแล้วถ้าเรากินข้าวมั่งเราเราจะแขนขาดเราจะยืดออกมาเหมือนหางมันไหมอ่ะ
ไอ้ยะ
จริง
อืม
กูว่ามีส่วน จิ้งจกมันยังทำได้เราไม่ทำไม่ได้วะ
นะฮะจิ้งจกทำได้แล้วครับเรียบร้อยครับพี่น้อง
คือแปลกว่ะเพิ่งเคยเห็นว่า
เขาสำเร็จมาแล
หรือว่ามันหิวมันมีอะไรกินมันก็เลยลอกครับ
้ว ท้ายคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ไม่ใช่มันมันลอกจริงๆ ตอนนี้ตัวมันกำลังบอบบาง แต่สักพักมันก็จะดี